In this bitch, Machiavelli. Bitches come and go, bro. But you know I stay.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนตัดคลิปตามเทรนด์ใน TikTok นะครับ ก็เป็นแบบว่าตาเป็นหัวใจแล้วก็ด้านหลังเป็นหัวใจนะครับ แล้วก็เป็นซูมแบบว่าสวยๆเนาะ ก็แอปที่ต้องใช้เนี่ยมี CapCut แล้วก็ Background Eraser แล้วก็สามเป็น Alight Motion นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ก็เพิ่มวิดีโอนะครับ ลงใน CapCut อย่างนี้เลยครับ แล้วก็เพิ่มเพลงครับผม แล้วก็ mark เพลงนะครับ เพลงง่ายๆครับ มันเป็น mark จังหวะเดียวมันเสียงดังตึกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง
In this bitch, Machiavelli.
อ่าจังหวะตึกเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้หาฉากสวยๆนะครับ กดตรงนี้ครับผม ก็แคปหน้าจอเลยครับ แล้วก็ออกจากแอปเลยครับผม เข้าแอป Background Eraser เลยครับ รอสักครู่นะครับ ก็กดบวกครับผม ก็เพิ่มภาพที่เราแคปมาเมื่อกี้เลยครับ ก็ตัดตรงนี้ครับผม เลื่อนมาครับ ตรงนี้ ตัดตัดส่วนเกินที่เราต้องการออกนะครับ เลื่อนมาใกล้ๆนะครับ จะได้ตัดง่ายๆ กระถูกครับผม แล้วก็ลบเลยครับ ก็ถ้ามันหายอย่างนี้ไปก็กดตรงนี้นะครับผม ที่เป็นพู่กัน แล้วก็สามารถเรียงอย่างนี้ให้มันกลับมาได้นะ โอเคผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราต้องลบตรงตาด้วยนะครับ ตรงกดตรงยางลบครับ แล้วก็ลบเป็นวงกลมนะครับผม ลบทั้งสองฝั่งนะครับ ลบเฉพาะตรงที่มันเป็นส่วนที่เป็นวงกลมตรงนี้ครับ อย่าไปลบตรงสีขาวนะ โอเคผม เดี๋ยวเจอกันตอนลบเสร็จเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลบเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม กดกาตูเลยครับ เซฟแล้วครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่ CapCut แล้วครับผม ก็กดบวกครับ กดเพิ่มวิดีโอพื้นหลังเป็นรูปหัวใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะแจกใต้ลิงก์คลิปนะ โอเคครับผม แล้วก็หัวใจนี้มันเท่าตรงที่เพลงครับ ก็กดตัดครับ กดลบไปเลยครับผม ปึ๊บ แล้วก็แตะที่หัวใจด้านหนึ่งรอบครับ ปึ๊บ ให้มันอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะ แล้วก็กดภาพซ้อนครับ เพิ่ม overlay เพิ่มรูปภาพที่เราตัดมาเมื่อกี้เลยครับ เพิ่มเลยครับ แล้วก็ขยายมัน ใหญ่นะครับ ประมาณนี้ เอ้ย มันยังมีรูอยู่นะครับ ก็ขยายไปอีก ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนด้านหลังครับให้เท่ากันตรงนี้ ครับผม แล้วก็แตะที่หัวใจเหมือนเดิมครับ อย่างนี้ ให้มาถึงมาด้านหน้าอย่างนี้ ก็กดเพิ่ม overlay ครับ ก็เพิ่มวิดีโอหัวใจอีกรอบนะครับ เพิ่มเข้ามาเลย โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ แก้ไข ครอบตัด แล้วก็ตัดหัวใจตามผมเลยนะครับ ประมาณนี้ แบ่งตามผมเลย กระถูกครับ ต่อไปก็ย้อนกลับมาแล้วก็หาคำว่า layer ครับ layer หนึ่งครับ ก็ย่อให้เล็กลงครับ แบบนี้ แล้วก็เลือกเลยครับ เล็งลงที่ตาเลยครับผม โอเค สวยงามเลยอันนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็หาคำว่าแบ่งฉาก แล้วก็ลบด้านหลังออก แล้วก็ตรงนี้ก็ย่อให้มันกลับมาเท่าอันนี้ โอเคผม แล้วก็คราวนี้ก็กดคัดลอกครับ ปึ๊บ ก็ดึงอย่างนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ไว้แบบนี้ แบบนี้ อ่า โอเค ได้อีกฝั่งแล้วนะครับ อีกตางแล้ว จะได้ว่าอย่างนี้ก็ยังโผล่อย่างนี้นะครับ ก็ต้องกดคำว่า layer ครับ เบอร์สองครับ คัดถูกครับผม ก็เลื่อนมาครับ เลื่อนมาฝั่งซ้ายเนาะ โอเค ตรงนี้ โอเคผม แล้วก็ โอเค ได้แล้วตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Go, but you know I.
เฮ้ย ผมเห็นอะไรแวบเมื่อกี้เหมือนตรงนี้ เห็นไหมครับ แต่มันมันจะเหมือนมันจะลอกมันนะครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ อย่างนี้มันจะทำให้แบบงานเราแบบดูไม่เรียบนะครับ ตัดตรงนี้ออกครับ ฝั่งขวาก็ขยับไปนิดนึงกัน ปึ๊บ โอเคผมได้แล้ว แล้วก็ปรับตรงนี้ปรับภาพนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ หกสิบ frame rate ปึ๊บ บันทึกออกมาเลยครับผม โอเคครับ บันทึกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในแอป Alight Motion นะครับผม ไปเจอกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าแอป Alight Motion แล้วครับผม กดบวกเลยครับ เลือกเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ สามสิบเฟรม พื้นหลังสีดำครับ สร้างโปรเจกต์แล้วครับผม โอเคผมกดบวกมาครับ สื่อครับ แล้วก็วิดีโอเมื่อกี้ที่เราบันทึกมาเลย กดเข้ามาเลย โอเคผมก็กดแตะหนึ่งรอบครับ กดตรงมุมบนครับ แล้วก็เติมพื้นที่องค์ประกอบครับ ปึ๊บ มันก็จะเต็มหน้าจออย่างนี้นะครับ แตะหนึ่งรอบครับ แล้วก็กดย้ายและแปลงครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับผม แล้วก็ขยายมาสักนิดนะครับ เผื่อมันไม่เต็ม โอเค ขั้นต่อไปก็หาฉากที่มันเป็นรูปตาหัวใจนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งตรงนั้นกัน โอเคผมกดแตะตรงนี้รอบครับ ที่เป็นเวลานะ ปึ๊บ มันก็จะมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กดแตะหนึ่งรอบครับ กดตรงนี้ครับ แบ่งไปเลยครับ ปึ๊บ จะเป็นสองฝั่งสองซี่อย่างนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ ประมาณนี้ กดมาอีกรอบครับ ปึ๊บ กดแตะหนึ่งครั้งครับ กดย้ายและแปลงครับ กดบวกหนึ่งครั้งครับผม ก็เลื่อนมาที่มาตรงประมาณตรงนี้ครับ ก็บวกอีกรอบนะครับ แล้วก็ดึงครับ ดึงลงมาประมาณนี้ ดึงเอียงๆสักนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ลากไปหลังสุดครับ แล้วก็ใส่กราฟครับผม ปึ๊บ แล้วก็วาดกราฟตามผมอย่างนี้นะครับ ดึงมาอย่างนี้เลย โอเค กดสามจุดครับ คัดลอกเส้นโค้งครับ ย้อนกลับย้อนกลับครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ ก็กดไปตรงนี้ครับ กดมาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลื่อนมาประมาณตรงนี้ บนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็หมุนครับ ประมาณสามครับ แล้วก็ลากไปที่หลังสุดเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ครับ ก็สามจุดครับ แล้วก็วางเส้นโค้งครับ ย้อนกลับครับผม ก็กดตรงนี้ครับ กดมาหนึ่งรอบครับผม แล้วก็ลากไปตรง mark อะไรนะ กดมาตรงนี้ครับ แล้วก็ลากไปหลังสุดเหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลากนะ อันนี้ยังไม่แก้สิ ลืมไป ไว้ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วกดตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้ก็ขยายสักหน่อยครับ ไม่ต้องซูมมาเยอะมาก แล้วก็ไว้หลังสุดครับ ใส่กดตรงนี้ครับผม กดสามจุดครับ วางเส้นโค้ง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อมาก็ทำตามผมเลยนะครับ ขยายหน่อยนึง ก็ลากมาตรงนี้ ประมาณตรงนี้ กดแตะตรงนี้หนึ่งรอบครับ มาร์กเหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วก็มากดมาตรงกลางนี้ครับ แตะหนึ่งรอบครับ ย้ายและแปลง บวกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ลากมาตรงนี้อีก แล้วก็บวกอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้แล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ ดึงตามผมเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ลาก mark อันนี้ไปที่ตรง mark อันนี้ แล้วก็ด้านหน้าก็ไว้ ไว้สุดเลยนะครับ ปึ๊บ ไม่ใช่ไว้ตรงสีแดงๆนะครับ ลากไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็กดกราฟครับ กดวางเส้นโค้งครับผม โอเค กดย้อนกลับครับ เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ กดมาหนึ่งครั้งครับ ก็นี้ลากไว้หน้าสุดครับ ก็นี้มาอีกรอบนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนประมาณห้านะครับ ก็ไว้ตรง mark ครับ ก็ตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็วางกราฟเหมือนเดิมครับผม โอเค แล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมครับผม กดบวกครับ ไว้ด้านหน้าสุด กดบวกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ซูมครับทีนี้ เยอะๆเลยอันนี้เนี่ย ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไว้ตรงกราฟอันนี้ ก็ใส่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เหมือนเดิม วางเส้นโค้ง โอเค ก็ย้อนกลับครับ ก็แตะอันด้านบนสุดครับผม ปึ๊บ แล้วก็มาหนึ่งรอบครับ ก็ดึงกราฟมาอย่างนี้ครับ ดึงแบบนี้ นี่ วาดตามเส้นตามผมอย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอ้ย อ่า แล้วก็ขยายครับผม ไม่ใช่ขยายสิ บี้มันลงเล็กลงอย่างนี้นะครับ มันย่อลงอย่างนี้ แล้วก็ดึงอันสุด อันที่สามอันนี้นะครับผม ไว้หลังสุด ก็ใส่กราฟตรงนี้ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวกราฟนี้จะแก้ไขนิดหน่อยนะครับ จะเป็นแบบนี้ โอเคผมกดสามจุดครับ กดคัดลอกเส้นโค้งครับ ย้อนกลับครับผม ตรงนี้ครับ ปึ๊บ มาหนึ่งรอบครับ แล้วก็หมุนไปเป็นเจ็ดนะครับ ก็ไว้หลังสุดเหมือนเดิมครับผม กดตรงนี้ ก็กดวางเส้นโค้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดมาหนึ่งรอบครับ แล้วก็ขยายมันซูมสักหน่อยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไว้หลังสุด ปึ๊บ ตรงนี้ ก็เหมือนเดิม วางเส้นโค้งครับ อ่า จะเห็นว่ามันเหมือนขยับหน่อยนะครับ โอเคครับผม กดย้อนกลับครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขั้นต่อไปกดตรงด้านหน้านี้ครับ ปึ๊บ โอ้ยยังนะค้างอยู่ เอฟเฟกต์ครับ เพิ่มเอฟเฟกต์แล้วครับผม แล้วก็เลือกการบิดเบี้ยวและวาร์ปครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เลือกไทยครับผม บวกครับ กดไทยมาแล้วก็กดตรงกระจกเงาครับ ปึ๊บ หน้าจอดำ โอเค กดครอบตัดตรงนี้ครับผม ด้านบนนี้เลื่อนมาสักประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็กดตรงสามจุดครับ กด คัดลอกเอฟเฟกต์ แล้วกดออกไปเลยครับผม ก็มาใส่ให้อันนี้ด้วยนะครับ อุ้ย ค้างค้าง ปึ๊บ แต่ในรอบครับ เอฟเฟกต์ สามจุดครับ พังเอฟเฟกต์ ปึ๊บ โอเคครับ ขั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่ให้เป็นแบบว่าเป็นขอบสีดำเนาะ กดตรงนี้ครับผม เลื่อนมาตรง mark สุดตรงนี้ สามส่วนสิบห้านี้ บวกครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัส <laughs> สีและสีเติมครับ สีดำ แล้วก็ขยายมันใหญ่นะครับ กดย้อนกลับตรงนี้ ย้ายและแปลง ตรงนี้ ขยายใหญ่ไปเลยครับ เต็มหน้าจอไปเลย ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ครับผม ปึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นไปครับ ด้านบนอย่างนี้ กะไว้สักประมาณตรงนี้ก่อนนะ ลองกัดครับผม ก็เลื่อนตรงนี้ครับ เลื่อนมาหลังสุดอย่างนี้ กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ก็กดตรงนี้ครับ รอบ ทำซ้ำหนึ่งเยอะๆครับ ปึ๊บ มันก็จะได้อีกอันนึงนะครับผม ก็กดอันบนครับ ปึ๊บ ย้ายและแปลงครับ ก็เลื่อนมาลงมาด้านล่างครับ ทำเลยครับ อย่างนี้ แล้วก็กะกะมันเท่าๆกันนะ ประมาณนี้ โอเค ขั้นต่อไปก็กดมาตรงนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กดตรงมาหนึ่งรอบครับ ปึ๊บ แล้วก็มากันที่สองนี้ มาหนึ่งรอบ แล้วก็ทีนี้ก็ขยับนะครับผม เอ้ย เหมือนมันจะค้างนะครับผม ถ้ามันค้างแบบหน้าจอไม่ขยับก็เลื่อนมาร์กมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค ก็ลองขยับดู โอเคครับ มันขยับแล้ว ก็ลากประมาณนี้ โอเคแล้วผม แล้วก็ดึงกลับไปตรงกราฟเหมือนเดิมนะ เอ้ย ตรงที่มาร์ก แล้วก็มาช่องตรงกลางนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ ใส่กราฟเหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้ ปึ๊บ นี่จะขยับเข้ามาอีกนะครับ เป็นประมาณนี้ โอเค กดสามจุดครับ เข้าล็อกเส้นโค้ง ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดใส่ด้านล่างเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ย้ายและแปลง มาหนึ่งครั้งครับ ย้ายไปด้านหน้าสุด ด้านหลังก็กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ ตามมาร์ค ก็มาอีกรอบหนึ่ง ก็ขยับ ถ้าขยับไม่ได้เหมือนเดิม มัน มันแบบ มันไม่ขึ้นนะครับ ว่ามันไม่เห็นว่ายังไง ก็ขยับมาด้านหลังตรงนี้ก่อนครับ ก็แตะตรงนี้ ก็ลองขยับดูครับ ใช้ไม่ได้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมเหมือนหน้าจอมันจะค้างแล้วเนี่ย หน้าจอค้างอยู่ด้วยเอ๊ะเนี่ยเห็นไหมมันขยับแล้วตรงนี้ นี่มันยังไม่ใช่ ตรงนี้ได้หรือยังโอเคครับ ตรงนี้ขยับแล้ว เห็นสักทีครับท่านผู้ชม แล้วก็กะครับประมาณนี้เท่าๆกับด้านล่างครับ ปึ๊บ ก็เลื่อนมาตรง mark สีแดงครับปึ๊บ เลื่อนครับมาตรงกลางนี้ กดตรงนี้ครับผม ใส่เอฟเฟกต์เหมือนเดิม วางเส้นโค้งปึ๊บ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนยังไม่เท่ากันนะ กดด้านบนก่อน อันนี้ยังลากไปสุดทีนะครับ ไว้ด้านหน้าสุดเลยปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้กดแต่ตรงนี้อีกรอบครับ กดย้ายและแปลงครับ กดมาอีกรอบนึงครับ ตรงนี้แล้วก็ขยับให้มันแบบว่ามันกลับมา ก็ยังกลับมาสิ ให้มันแบบมันไปแบบว่าลึกกว่าเดิมอีกนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ mark ใส่เหมือนเดิมเลยครับ ปึ๊บ ก็ดึงออกไปกลับมาหน่อยประมาณนี้ สามจุดครับ คัดลอกเส้นโค้งเหมือนเดิม แล้วก็ mark อันที่สามอันนี้ย่อลงให้มันเล็กอย่างนี้ก่อนหน้าจอ แล้วก็ดึง mark อันที่สามนี้ไว้หลังสุดเลยครับปึ๊บ แล้วก็ตรงอันนี้ตรงอีกอันนึงที่มันทำตีอันด้านบนนะครับย้ายและแปลง บนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เดี๋ยวหาช่องที่มันแบบขยับได้ก่อน โอเค ตรงนี้น่าจะได้ละ ตอนแรกอยู่ไงวะ โอเค ตรงนี้ แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ไว้หลังสุดเหมือนเดิมครับปึ๊บ ตรงนี้ครับ ใส่ก้าวเหมือนเดิม วางเส้นโค้งเลยครับ จะเป็นแบบนี้ ผมจะแก้ไขตรงนี้นิดหน่อยนะ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเร็วไปหน่อย แต่หนึ่งรอบครับ นี้ ก็ตรงนี้เป็นประมาณตรงนี้ดีกว่า ไม่รอบครับ แล้วก็ mark อันนี้ลบทิ้งไปเลย ถ้าลบทิ้งก็คือกดแตะอีกรอบนะครับ มันจะหายไป ก้อนนี้เลื่อนมาตรงนี้ อันนี้เลื่อนมาตรงนี้ อันนี้เลื่อนมาตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับ บันทึกไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งบันทึก กดตรงนี้ครับตั้งค่าครับ ตา frame rate หกสิบเลยนะครับ อย่าลืมปรับนะ มันจะได้ลื่นๆ บันทึกไปเลยครับ พอครับผม ก็คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะสอนแต่งโทนนี่แบบว่ามันสวยๆ เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ แต่คลิปนี้เป็นแบบว่าสอนตัดไง แล้วก็อีกคลิปนึงแบบแต่งโทนนั้นแบบมันสีสวยๆหน่อยเนาะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
In this bitch, Machiavelli. Bitches come and go, but you know I stay.